สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้านำมาประยุกต์ใช้แล้วจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเมือง การ เงินการ ทำมาหาเลี้ยงชีพอื่นๆนะครับนะ แก้ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การศึกษาเรียนรู้การในเรื่องของการปฏิบัติให้ หลุดพ้นจากในเรื่องของความยากจน หลุดพ้นจากในเรื่องของ ไฟแห่งราคะโทสะโมหะครับ ถ้าหากว่า พุทธศาสนิกชนนั้น ตั้งใจมั่นหรือมีความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยหลักศีลนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตแล้วทุกคนก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ นี่ประเด็นที่ลุงบุญส่งจะนำเสนอในเรื่องของ การ แก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจครับ เพราะว่า ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของควายครับเป็น เขาเรียกว่าอุปกรณ์นำพาในเรื่องของการก้าวข้ามแห่งความยากจน นี่คือ เขาเรียกว่าประจักษ์พยานครับที่ลุงบุญส่งนั้น ได้ สร้างมันขึ้นมาได้ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการ ปฏิบัติในเรื่องของนำเอาหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา นำมาใช้ในเรื่องของการปฏิบัติ ในเรื่องของ การดำเนินในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเลี้ยงควายครับ นี่ลุงบุญส่งพิสูจน์ว่า หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเขาเรียกว่าปฏิบัติแก้ปัญหา ให้ความหลุดพ้นในเรื่องของความยากจนได้จริงๆครับ ที่เรา เป็นชาวพุทธแต่ไม่ค่อยที่จะ ไม่เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลย ไม่รู้ถึงคุณประโยชน์ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและไม่เข้าใจ ในเรื่องของการมานำมาปฏิบัติครับเพราะว่า อะไรครับนะยังขาดความเชื่อมั่น ว่า หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ล้าสมัยสิ่งที่ทำให้ เสพติดสิ่งที่ทำให้ คนนั้นเกียจค้านจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นหลักที่เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จนำมาปฏิบัติและพิสูจน์ได้จริง ถ้าใครได้ไม่ได้นำมาปฏิบัติ ต่อเนื่องและยังไม่ได้พิสูจน์นั้นท่านก็ยังไม่เข้าใจและยังไม่เชื่อว่า หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมันใช้ได้จริงๆและ เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่นำมา ใช้ แล้วก็เขาเรียกว่าพิสูจน์หลัก เหตุผลนะครับนะทุกเรื่อง มันเกิดขึ้นที่เหตุ ถ้าเราทุกเรื่องเราแก้ที่เหตุเราก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องไหนๆครับ แต่ลุงบุญส่งต้อง บอกด้วยว่าต้องประยุกต์ใช้ครับ ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติธรรมแล้วจะทำให้ หายจากความอยากหายจาก ความโลภความโลภความโกรธความหลงทันทีนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับต้องฝึกหัด ดัดนิสัยของตน วันละเล็กละน้อยค่อยซึมซับเข้าไปแก้นิสัย ไปวันละเล็กละน้อย ท่านก็จะเริ่มได้เข้าใจหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่ลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของควายครับที่ ควายนั้นช่วยให้ลุงบุญส่งนั้นเขาเรียกว่ามีสมาธิมีสมาสติ มีปัญญา มีในเรื่องของ ความเข้าใจของหลัก อนิจจังทุกขังอนัตตาครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเผยแพร่ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหรือเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี และลูกๆหลานทุกคนนั้น นำมาใช้และปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องถ้าใครปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ท่านก็จะประสบความสำเร็จทุกเรื่องครับ แต่ต้อง ใจเย็นๆนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปปฏิบัติไป เพื่อให้เขาเรียกว่าติดเป็นนิสัยครับ นี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะตะเวนจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ พร้อมด้วยหลักศีลครับศีลห้านั้นเราต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน ถ้ายังไม่ครบก็ต้องพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วนครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ